เขาบ่ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆได้
ทำอะไรคะ กินอะไรคะ grape grape องุ่น พอพอไหนกินให้แม่ดูหน่อยสิ ไหนกินให้ดูหน่อยสิ อาม
แล้ว
อามไหนอามอามไหนกินให้คุณแม่ดูหน่อยค่ะงอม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 อร่อยไหมคะโอ้กินองุ่น
มันต้องปิดเบิดปุ่นมันต้องปิดเบิดพูนมันมันบ่ไฟแนนซ์มีไฟแนนซ์รถเด้เออถ้าไฟแนนซ์ถ้าไฟแนนซ์รถนี่ถ้ามันสามสิบงวดขึ้นไปมันค่อยส่งสี่สิบงวดเนาะเออสี่ปี
โอ้กินไปด้วยเช้าไปด้วย โอ้โห แค่กิน กินธรรมดาโลกไม่จำใช่ไหมคะจ้าเอ๊ะ อร่อยไหมคะ อร่อยบ๊ายบายไหนบ๊ายบายให้แม่ดูหน่อยบ๊ายบายไหนบ๊ายบายหน่อยค่ะ ไหนบ๊ายบายยังไงคะ
โว้ย
บ๊ายบา
อยู่กรุงเทพมันฝรั่งหลาย
ย บ๊ายบายไหนบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าเอ๊ะจ้าเอ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกุ๊กกูกุ๊กกูไหนมองมองกล้องแม่หน่อยกุ๊กกูกุ๊กกู
แม่นที่นี่แต่อีพ่อ